มาแล้วมาแล้วครับปลาหมึกสดกุ้งสดหอยแมงภู่มาแล้วเอาปลาหมึกสดกุ้งสดหอยแมงภู่ของเฮามากันใหม่ๆสดๆจากทะเลเมื่อนี้นำมาบริการฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนของท่านแล้วครับอยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาอยู่ในซอกอยู่ในซอยเมื่อสนจิตสนใจอยากได้ปลาหมึกสดกุ้งสดของเฮาเอาไว้เฮ็ดกินรับประทานก็ขอเชิญออกมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับหอยแมงภู่กะมีครับออกมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เด้อขอเชิญครับเป็ดน้อยเด้อเป็ดน้อยเป็ดน้อยมาแล้วต้องการเป็ดน้อยเอาไว้เลี้ยงก็ขอเชิญเลยเด้อครับเด้อเป็ดน้อยของเฮารับประกันเป็ดแม่เบิดครับเป็ดน้อยมาแล้วเป็ดน้อยมาแล้วครับอาลูกปลาพันปลามาแล้วเด้อลูกปลาพันปลามาแล้วสนใจอยากได้ลูกปลาพันปลาออกมาเลือกเอากันได้ครับลูกปลาพันปลาของเฮามาบริการฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนทันละเด้อที่เป็นปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนปลาดุกปลายี่สกปลากระโฮออกมาเลือกเอาครับเอาไปเลี้ยงไปปล่อยน้ำไห้น้ำหน้าเลี้ยงไว้ในสาในห้วยลูกปลาพันปลาของเฮาแข็งแรงครับเลี้ยงโตไว้ไงเร็วลูกปลาพันปลามาแล้ว อาเป็ดน้อยสดสดมาละเด้อเป็ดน้อยมากันใหม่ๆสดสดจากทะเลกุ้งสดหอยแมงภู่ของเฮารับประกันตัวแม่เบิดครับต้องการปลาหมึกสดสดกุ้งสดสดหอยแมงภู่ของเฮาเอาไปเลี้ยงไว้น้ำไห้น้ำหน้าเลี้ยงไว้น้ำสาน้ำห้วยออกมาเลือกซื้อเอาครับเป็ดน้อยตัวใหญ่ๆไม่สดจาก